วันแรกของเทศกาลปีใหม่เกิดอุบัติเหตุ ห้าร้อยแปด ครั้ง เสียชีวิต ห้าสิบแปด ราย และบาดเจ็บ ห้าร้อยสิบเจ็ด ราย นายอาคมเติมพิทยาไพศิษฐ์รัฐมนตรีช่วยว่าการกระทรวงคมนาคม แถลงผลการดำเนินงานลดอุบัติเหตุทางถนนช่วงเทศกาลปีใหม่ สองพันห้าร้อยห้าสิบแปด ของศูนย์อำนวยการป้องกันและลดอุบัติเหตุทางถนนหรือสปท.ว่า เกิดอุบัติเหตุ ห้าร้อยแปด ครั้ง ผู้เสียชีวิต ห้าสิบแปด ราย ผู้บาดเจ็บ ห้าร้อยสิบเจ็ด คน โดยจังหวัดที่เกิดอุบัติเหตุสูงสุดคือเชียงใหม่และสุราษฎร์ธานีจำนวน ยี่สิบสาม ครั้งจังหวัดที่มีผู้เสียชีวิตสูงสุดคือบุรีรัมย์ หก ราย จังหวัดที่มีผู้บาดเจ็บสูงสุดคือสุราษฎร์ธานี ยี่สิบสาม คน ส่วนสาเหตุที่ทำให้เกิดอุบัติเหตุสูงสุดคือเมาสุราร้อยละ สามสิบหกจุดหกหนึ่ง และพาหนะที่เกิดอุบัติเหตุสูงสุดคือรถจักรยานยนต์ร้อยละ แปดสิบสองจุดสี่หนึ่ง ทั้งนี้ได้มีการกำชับทุกจังหวัดดำเนินมาตรการป้องกันในมิติพื้นที่ บูรณาการความร่วมมือในทุกระดับ เข้มงวดกวดขันดูแลความปลอดภัยแก่ประชาชนบนถนนสายหลักและถนนสายรองตลอดจนตั้งจุดตรวจบังคับใช้กฎหมายอย่างเคร่งครัด นอกจากนั้นยังได้จัดเจ้าหน้าที่เฝ้าระวังเส้นทางสายต่างๆ เน้นเส้นทางเสี่ยงอุบัติเหตุสถานบันเทิง สถานที่จัดงานรื่นเริง พร้อมควบคุมการเข้าถึงการดื่มและการจำหน่ายเครื่องดื่มแอลกอฮอล์ตามพรบควบคุมเครื่องดื่มแอลกอฮอล์ พอศอสองพันห้าร้อยห้าสิบเอ็ด เน้นหนักเยาวชนที่อายุต่ำกว่า ยี่สิบ ปีเป็นพิเศษ